ทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับลมหนาวแรกที่พาดผ่านภาคกลาง พวกเราจึงนัดกันออกไปกางเต็นท์ camping จุดหมายปลายทางก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ สระบุรีจึงเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ ไปสัมผัสอากาศอันบริสุทธิ์ และไปสนุกกับการกางเต็นท์ ผ่อนคลายไปกับบรรยากาศของธรรมชาติ ชาร์จแบตให้กับตัวเอง อยู่กับเพื่อนๆพี่น้องที่รู้ใจ ทำอาหารกินกัน และที่วายแคมป์ยังมีธารน้ำไหลสีฟ้าครามไหลผ่าน น้ำใสมากจนเห็นตัวปลา และไปชมความงามของเจดีย์ห้าร้อยยอด และพระนอนองค์ที่แกะสลักด้วยหินใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่วัดป่าสว่างบุญ และไปชมพุทธศิลป์ที่สุดแสนวิจิตรอลังการที่วังพญานาควัดมณีวงศ์ ร่วมเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศการ camping ไปพร้อมๆกับพวกเราได้ใน เว้าแล้วก็ไป พวกเราออกเดินทางจากกรุงเทพในเวลา แปดโมงเช้า ทริปนี้ก็มีผู้ร่วมเดินทางไปด้วยกันทั้งหมด เก้า คนจากอีกหนึ่งตัว จุดรวมพลของพวกเราก็คือ ร้านข้าวแกงบ้านสวนสาขาสองแถววังน้อย ที่นักเดินทางใครต่อหลายคนก็รู้จัก แต่ตอนนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็มาหาอะไรกินกันก่อนครับ เพราะเราต้องรอสมาชิกอีกสี่คนที่กำลังจะเดินทางมา เมื่อสมาชิกเดินทางกันมาพร้อมสรรพการเดินทางจริงก็ได้เริ่มต้นขึ้น โดยคราวนี้พวกเราได้จองที่พักกันที่ วายแคมป์ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี แต่ก่อนที่เราจะถึงตัวแคมป์เราก็ได้แวะซื้อเสบียงกันก่อน โดยเฉพาะถ่านน้ำแข็งและเครื่องดื่มต่างๆ ที่ Wild Camp ด้วยบรรยากาศที่ดีแล้วเขายังมีบริการที่พักหลากหลายรูปแบบเอาไว้บริการด้วย ไม่แนะนำสำหรับสาย camping ที่ต้องการความเงียบสงบในวันพักผ่อน มาพักผ่อนที่นี่ในวันหยุดนะครับ เพราะในวันหยุดของที่นี่จะมีวงดนตรีเข้ามาเล่นกัน จึงทำให้มีคนมากางเต็นท์กันอย่างมากมาย เมื่อเจ้าหน้าที่มาต้อนรับพวกเราและพาพวกเราไปเลือกจุดกางเต็นท์จนเป็นที่พอใจแล้ว ก็ถึงเวลาชุลมุนแล้วล่ะครับ
เอาแล้วนะหนึ่งสองปึ๊บมาเนี่ยโตโตโต
เมื่อทุกอย่างเริ่มลงตัว หมู่บ้านของเราก็กำเนิดขึ้นมาแล้ว ตามด้วยการรังสรรค์เมนูรสเด็ดจากเชฟหัวกะทิแนวหน้าของเมืองไทย เมนูแรกที่มาถึงแคมป์ก็คงจะเป็นเมนูสุดฮิตตลอดกาล นั่นก็คือข้าวเหนียวส้มตำน้ำตกและของทอดต่างๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยร้อนๆ พร้อมกับเล่นน้ำไปด้วย แค่นี้ก็ทำให้วันหยุดธรรมดามีความสุขแล้ว
Three, two, one.
ตกเย็นพวกเราก็เตรียมตัวทำอาหารเย็นกินกัน โดยคืนแรกนี้พวกเราตั้งใจจะกินปิ้งย่าง โดยข้อดีในการมา camping ก็คือเราสามารถเตรียมวัตถุดิบมาเองได้ในการทำอาหาร จึงทำให้เราได้กินในสิ่งที่เราอยากกินไม่อั้น แต่ที่ Wild Camp ก็มีบริการเอาไว้ให้นะครับ แล้วแต่ใครจะสะดวกแบบไหน อยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์ ตั้งใจมานอนแคมป์รับลมหนาว แต่คืนแรกกลับไม่หนาวซะงั้น น้องช้างก็เลยไปเช่าพัดลมเอามาไว้ใช้ในคืนนี้ ซึ่งทาง วายแคมป์ก็มีไว้ให้บริการนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะมาพักกันที่ วายแคมป์และต้องการรายละเอียดของห้องและที่พัก ก็เข้าไปในที่ Facebook ของทาง วายแคมป์ได้เลยนะครับ
เป็น รสสาหร่ายก็อร่อยนะ ช้างชอบเลยนะ เห็ด
คืนนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน และพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันอย่าลืมติดตามนะครับ เช้านี้พี่นัทก็ตื่นขึ้นมาเป็นคนแรกเตรียมต้มน้ำเอาไว้ให้ชงกาแฟกัน
ต้มต้มน้ำร้อนกาแฟใช่ไหม
ตกสายแม่บิวและสาวๆก็เริ่มทำอาหารเช้าเตรียมเอาไว้รับประทานกัน
มาดิ
ช่วงนี้บังก็เลยจะพาเพื่อนๆเดินดูความสวยงามของ วายแคมป์กันไปพลางๆก่อนละกันนะครับ หลังจากพวกเรารับประทานอาหารเช้าแล้ว พวกเราก็กะว่าจะออกไปเที่ยววัดทำบุญไหว้พระวัดใกล้ๆแคมป์เนี่ยแหละ โดยวัดที่พวกเราเลือกที่จะไปก็คือวัดป่าสว่างบุญ
ดูซ้ายได้บ้าง
ชื่ออะไรนะ
ไป
วัดป่าสว่างบุญ
วัดป่าสว่าง ตั้งตากลมพร้อมจะหลับ
ไม้ล้อมมันส่งไปขายนครนายก เดี๋ยวไหนเนี่ย ซ้ายเหรอ
ตรงตรงตรง
แล้วเขาบอกทางเข้าไปทางนู้น
แล้วนี่ทางออกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มันให้ตรง ก็อยู่ข้างหน้าเรานี่แหละวัด
เออ
แค่อ้อมซ้ายกับขวาหรือเปล่า
เออ
อันนี้คือวัดเจดีย์ป่ะ
ต้องจอดแล้วเดินขึ้นเหรอหรือไง
โอ้ยข้างในสวยจัง
วัดป่าสว่างบุญเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตนิกาย ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี วัดป่าสว่างบุญหรือที่นักท่องเที่ยวมักเรียกว่าวัดพระเจดีย์ห้าร้อยยอด สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สร้างโดยพระครูวิสุทธิสุตวัฒน์บนเนื้อที่กว่า สี่ร้อย ไร่ ซึ่งเป็นที่ดินของโยมพ่อของพระครูวิสุทธิสุตวัฒน์วัดได้พระราชทานวิสุงขารามสีมาเมื่อวันที่ สอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จุดเด่นของวัดก็คือมหาเจดีย์สีทองนับรวมกันได้ ห้าร้อย ยอด มีชื่อเต็มว่าพระมหารัตนโลหะเจดีย์ศรีศาสนโพธิสัตว์สว่างบุญ
โอ้องค์ใหญ่มากอ่ะสร้างไม่เสร็จง่าย ใหญ่สุดเท่าที่เคยเห็นแล้วนะ
โอ้
ใหญ่มากอะพระนอน
ไหล แล้วพอนอนเหรอแม่
ทำไมพระถึงนอนน่ะ
ปางนี่ไง
นี่
ปรินิพพาน ใช่ปะ
อ๋อ น่าจะเป็นไม่ใช่ง่วงเหรอ
พระนอนที่วัดป่าสว่างบุญนี้มีชื่อว่าพระพุทธศรีหไสยาสน์ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าปางไสยาสน์ บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นปางปรินิพพานไม่ใช่นะครับ ความยาวทั้งหมดรวมได้ สองร้อยเก้า เมตร ยิ่งใหญ่จริงๆ
เนี่ยเห็นไหมมันล้อ
และที่พลาดไม่ได้ก็คือการขึ้นไปสักการะท้าวเวสสุวรรณที่มีสี่หน้าสี่กรสี่ทิศ เมื่ออิ่มบุญกันแล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับฐานทัพ ซึ่งเย็นนี้ทางแคมป์ก็จะมีคอนเสิร์ตเล็กๆมาจัดกันทุกเย็นวันเสาร์อาทิตย์ ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจะถึงตัวแคมป์ก็ขอแวะเติมเสบียงกันแป๊บหนึ่ง ออกไปได้ไม่นานกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ต้องประหลาดใจกับจำนวนสมาชิกชาวแคมปิ้งที่ทยอยเข้ามากันอย่างมากขึ้น กินข้าวกันไปดูเขาตั้งแคมป์กันไปมันก็เพลินดีนะครับ บริเวณนี้ก็คือเวทีคอนเสิร์ตที่จะจัดงานขึ้นในคืนนี้ ตัดภาพกลับมาที่เต็นท์ของพวกเราก็กำลังสารวนกันอยู่กับการปิ้งย่างและหมูกระทะลายล้อมไปด้วยเสียงการตอกสมอเต็นท์กันอย่างคึกคัก และแล้วเสียงเพลงบทแรกก็ดังขึ้นอันเป็นเวลาบอกถึงเวลาความสนุกสนานได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เป็นเพื่อนกัน ก่อนจะมีแค่เธอ
ครับผม อยากได้เงินอยู่นะฮะ ไม่ไม่ได้หวังเลยใช่ไหม
ยิ่งดึกจังหวะยิ่งมันขึ้นเลยทำให้ใครหลายคนอดใจไว้ไม่อยู่
ก็ต่างสร้างมันบ่พังมันสร้างมันบ่หากะน้องเบียร์พังที่มีกำหา แล้ว น้องก็เลยนิยม นิยมนิยมนะพี่แสนนิยมจนงานมันหลายคนก็ต่างสร้างมันบ่พังมันสร้างมันบ่หากะน้องเบียร์ของที่มีกำในหาง แล้ว น้องเป็นสาวอายบ่อยากจะและบ่อยากมามันมา โอ้ยแดงปีน้องเลี้ยงอายต้องคอยให้คอยน้อง ป่าเช้าก็ไปทำนาข้างแรงมาเงางอย โอ้มาแล้วโอ้ขอบคุณครับ แม่เสือสาวเรานั่นเองนะ ปีได้บอกให้ปีมาได้กาใจน้องมา
หลังจากที่สนุกกันพอสมควรพวกเราก็มานั่งกินกันต่อเพราะคืนนี้ก็จะเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่วันอาทิตย์เราจะเดินทางกลับกัน เช้านี้พวกเราก็ตื่นขึ้นมาเตรียมตัวเก็บเต็นท์เก็บสัมภาระให้เรียบร้อย ส่วนสาวๆก็เตรียมตัวทำกับข้าวเช้า อย่างน้อยการมาทริปของพวกเราในครั้งนี้ก็ยังมีโอกาสได้สัมผัสกับลมหนาวในเมื่อคืน ที่มีอุณหภูมิกำลังดี สิบเก้า องศา ถือว่าการมารอบนี้ไม่เสียรอบจริงๆ
อืมบัง
อันนี้เก็บขึ้นเลย
หลายคันนะบังนี่มีเต็นท์หลังคา มีมอเตอร์ไซค์วิบากมาด้วยห้อยท้าย เต็มทรง นี่ต้น ดับเบิลเอเนี่ยตัด ดับเบิลเอขาย ทำกระดาษ นี่ก็ปลูกใหม่ต่อขึ้นมา
ก่อนที่พวกเราจะเดินทางกลับกรุงเทพพวกเราก็ได้แวะกันที่วัดมณีวงศ์ วัดมณีวงศ์เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุนับร้อยปี ขึ้นชื่อเรื่องสถาปัตยกรรมสุดอลังการของจังหวัดนครนายกในพื้นที่เจ็ดไร่เศษ ในวัดมีสิ่งปลูกสร้างอย่างโบสถ์วิหารและพระพุทธรูปกระจายอยู่ทั่วบริเวณ และเป็นไฮไลท์ก็คือวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราช หรือวังพญานาค โดยด้านหน้าทางเข้าอาคารที่เป็นที่ตั้งของถ้ำจะพบกับสะพานประติมากรรมปูนปั้นที่จำลองการข้ามห้วงนรก ตัวสะพานเป็นพญานาคห้าเศียรพร้อมองค์พญานาคจำแลง วังพญานาคได้จำลองวังบาดาลที่มีพญานาคทั้งสี่ตระกูลสี่สีนั่นก็คือสีทองสีเขียวสีรุ้งและสีดำซึ่งในถ้ำได้ประดับตกแต่งด้วยแสงไฟสีต่างๆที่ทำให้ความรู้สึกราวกับว่าได้อยู่ในวังบาดาลที่เป็นสถานที่ของเหล่าพญานาคจริงๆ เมื่อเดินเข้ามาสู่ภายในวังเราก็จะพบกับพระรัตนมณีมหาบาดาล พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอร่ามเด่นตระหง่านประดิษฐานอยู่ท่ามกลางเหล่าพญานาค ถือเป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างมาก และห้องที่เป็นไฮไลท์ไม่แพ้กันก็คือห้องสมบัติของวังพญานาค ออกมาจากวังพญานาคแล้วก็แวะซื้อของฝากกันก่อน
ก็เมื่อกี้เดินเดินผ่านมาไก่บิว ชะงักกึก กลิ่นแบบตีจมูก
คลุกกับแป้งทอดกรอบหน่อยๆจะไม่ติดกระทะ
แป้งอะไรวะ
แป้งทอดกรอบ
แป้งเย็นเนี่ย
แป้งเย็นน่าจะหน้าร้อน
ใช่เพราะเวลามันเป็นหน้าร้อนกินร้อนๆแล้วมันเอาแป้ง
โอ้
กาแฟนะ
อาก็เลยก็เลยก็เลย
ลูกเลิก อาคุณเลยคุณละคุณละ
ทริปนี้เราก็ขอตัวลาเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ทริปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับในเว้าแล้วก็ไป